28 ด่านวิพากษ์วิจารณ์ พระโอวาทพระพุทธจี้กงเมตตา การที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุจดั่งดอกถานหวา จะบานในตอนกลางคืน ช่วงระยะเวลาบานจะสั้นมาก ที่แบ่งบาน ดุจดั่งเมฆควันที่ลอยผ่าน ยิ่งอยู่ในอาณาจักรธรรมมานาน จิตใจยิ่งต้องมีความกระจ่าง หลักการความคิดยิ่งต้องสอดคล้องกับฟ้า อย่าได้ขลุกอยู่กับเรื่องราวของผู้คน วิพากษ์วิจารณ์ว่าใครพูดถึงฉันบ้าง วิพากษ์วิจารณ์ว่าใครไม่เชื่อฟังฉันบ้าง ยิ่งวิพากษ์วิจารณ์ใจก็ยิ่งจะคับแคบ ยากที่จะแบกรับเวไนยได้ อย่าได้ไปขลุกกับคนผู้คนวิพากษ์วิจารณ์ จะต้องแก้ไขอนุสัยความเคยชินที่ไม่ดี มิฉะนั้นสุดท้ายย่อมเสียใจในภายหลัง พึงยึดหลักธรรมบำเพ็ญ หนึ่งรอยเท้าประทับเท้าจริง ความมุ่งมั่น เสมอต้นเสมอปลาย ไม่เปลี่ยนแปลง พึงมีใจศรัทธาบำเพ็ญจริง มวลศิษย์ทั้งหลายพึงบำเพ็ญด้วยใจจริง ฟ้าย่อมไม่ทอดทิ้ง ย่อมคุ้มครอง
ด่านสถานที่บำเพ็ญ พระโอวาทพระพุทธจี้กง บำเพ็ญธรรมมิใช่อยู่ในสถานธรรมจึงสามารถบำเพ็ญได้ มิใช่อยู่ในสถานธรรมจึงสามารถหลบพ้นเคราะห์ร้ายภัยพิบัติได้ ในตัวของพวกเราทุกคนล้วนมีสถานธรรม บำเพ็ญธรรมคือในทุกสถานที่ ในทุกซอกทุกที่เร้นลับ พึงทำให้สิ่งที่เจ้าสมควรทำ นี่ก็คือธรรมะ แต่ไม่ใช่มาฟังธรรมในสถานธรรม เพียงแค่2 ชั่วโมงก็คือธรรมะ คืออยู่ในสถานธรรมบำเพ็ญ2 ชั่วโมงได้ดีมาก ฉันก็ยิ้มกับเธอ เธอก็ยิ้มกับฉัน เธอเกรงใจฉัน ฉันเกรงใจเธอเช่นกัน ง่ายมากเลยนะ แต่อยู่ข้างนอก อยู่ในบริษัทเธอทำได้หรือไม่ อยู่ในครอบครัวทำได้หรือไม่ พวกเราต้องนำธรรมะกลมกลืนในสังคมได้ กลมกลืนในครอบครัวได้ กลมกลืนกับโลกใบนี้ได้ สถานธรรมคือแค่ให้การส่งเสริม ทุกคนต่างมีธรรมอยู่เคียงข้าง มือจูงมือร่วมก้าวไปพร้อมกันคือการฝึกธรรม ธรรมมีอยู่ในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันก็มีธรรมะอยู่แล้ว ด่านพลิกมุมมอง พระโอวาทพระพุทธจี้กง มันมองเห็นความผิดพลาดของตนเองอยู่ตลอดเวลา ไม่มองความผิดของผู้อื่น ก็จะรู้ว่าตนนั้นมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง แล้วผู้อื่นนั้นมีความดีอะไรบ้าง เมื่อรู้ความดีของผู้อื่น จึงจะมีจิตใจที่เคารพผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีจิตใจเคารพผู้อื่นตลอดเวลา ก็จะมีจิตใจที่ดีงาม มีจิตใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนตลอดเวลา ถ้าศิษย์มองผู้อื่นผิด จะทำให้มองทุกอย่างผิดพลาดไปหมด ทำให้มีความเย่อหยิ่งทะนงตนขึ้นมา คิดว่าตนเองนั้นเก่งกว่าผู้อื่นผู้ใดทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงทำให้ตนเองนั้นหลงระเรอไป แล้วทำให้ตนเองนั้นยากที่จะมองเห็นตน นี่คือจุดเล็กๆน้อยๆที่จะสร้างปัญหาขึ้นภายในทั้งจิตใจของตนเอง และผู้ที่อยู่รอบข้าง และตัวของศิษย์เองด้วย ในจุดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วศิษย์อยู่ร่วมกับผู้อื่นก็จะมีความสุข แต่ละคนล้วนแล้วแต่มีการมองหาตัวเอง หาจุดบกพร่อง ตรงนั้นก็จะมีความกระจ่างชัดขึ้น ด่านอภัยทาน พระโอวาทพระพุทธจี้กง ศิษย์ต้องรู้จักให้อภัย อันว่าโซ่นั้นยิ่งต่อยิ่งก็ยิ่งยาว หากศิษย์นั้นไม่ไปต่อกับผู้อื่นก็กลับตัดเสียหนึ่งห่วง ก็สั้นลง แล้วโซ่ที่แข็งแรงเส้นนั้นก็จะไม่กลับมามัดเรา ยืมโอกาสที่คนอื่นนั่นให้ร้าย แล้วกลับมาให้โอกาสตัวเอง ด้วยการปลดโซ่ ไม่ทำกรรมต่อ ยังปลดโซ่ที่ไปเกี่ยวกับคนอื่นทิ้งด้วย ปกติการปลดโซ่นั้นได้ทีละหนึ่งข้อ แต่การปลดโซ่ของศิษย์ครั้งนี้ได้ทีละสองข้าง สองข้อ ยิ่งคุ้มค่า หากไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ถือว่าเป็นคนโง่ การอยู่ร่วมกันต้องรู้จักอดทน และมีความสามัคคี การให้อภัยเกิดก่อนความสามัคคี หากศิษย์นั้นรู้จักทำใจ รู้จักอดทน อดกลั้น รู้จักให้อภัย รู้จักเสียสละบ้าง สิ่งเหล่านี้จะทำให้ศิษย์เป็นผู้ที่อยู่เหนือคน ด่านปล่อยวางอัตตา พระโอวาทพระพุทธจี้กง การศึกษาวิถีธรรมเข้าถึงแจ้งในธรรมนั้น ก่อนอื่นจงปล่อยวางทิฏฐิอัตตาลงบ้างเถิด ธรรมะไร้รูป มิสามารถจับต้องได้ ผู้สัมผัสแท้จริงจึงจะเข้าสู่สภาวะเดิม อันสภาวะเดิมบริสุทธิ์ปกติ ไร้พิสดารใด ไร้เสียง ไร้นาม แต่ก็คงมีความเป็นธรรมคือเที่ยงตรง กล่าวเช่นนี้เพื่อให้ศิษย์เข้าถึงจิตภายในจริง ไม่มองเพียงเปลือกนอก แต่อาศัยการมีรูปมีนามนั้นบำเพ็ญสู่การไร้รูปไร้นาม จิตปกติมิกรัดกลุ้มร้อนรุ่มใจ ความทุกข์จะมีได้อย่างไร แต่ทว่าเมื่อจิตไม่ปกติจึงห่างธรรมเป็นธรรมดา และวันนี้เมื่อเข้าถึงเป็นพุทธจิตดีงามเดิม คือเริ่มฝึกหัดจิตใจให้สมถะเรียบง่าย สงบสะอาด จิตยามใดที่วางว่าง จะมิหมองหม่น กรัดกลุ้มใดจงรู้ตื่นเอาชนะตนเพื่อเข้าสู่การปล่อยวางถึงที่สุด